วันนี้ทางกองทัพเรือโดยโรงเรียนนายเรือเราได้มาตรวจสถานที่สอบคัดเลือกบุคคลพลเรือนเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือ ซึ่งกำหนดจัดในวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2565 ซึ่งจากการตรวจสถานที่และการกำหนดมาตรการของทางกองทัพเรือโดยโรงเรียนนายเรือ เรามีความเชื่อมั่นว่าการสอบจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทั้งเรื่องของการสอบที่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรม และการสอบที่เป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เราจะมีกระบวนการในการแยกผู้เข้าสอบทั้งผู้ที่มีสภาพเป็นปกติ และผู้ที่มีความเสี่ยง รวมทั้งผู้ที่ติดเชื้อ เราจะให้โอกาสกับผู้ที่ติดเชื้อได้สอบเช่นเดียวกับคนอื่นๆด้วยนะครับ โดยมีมาตรการในการแยกผู้เข้าสอบที่ติดเชื้อไปอยู่อีกส่วนหนึ่งสำหรับสถานที่นะครับ ทางกองทัพเรือโดยโรงเรียนนายเรือจะใช้ที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์ รังสิตเป็นสถานที่สอบนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่สอบที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับ การเดินทางสะดวกมีที่จอดรถและมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับการสอบจะเริ่มเวลา 9:30 น.จนถึงเวลา 12:30 น.ครับ แต่ขอให้ผู้เข้าสอบมาก่อนเวลานะครับ เพื่อมาเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง และก็เข้าห้องสอบเพื่อเตรียมการสอบครับ ขอให้ผู้สมัครทุกคนเตรียมตัวนะครับ แล้วก็เตรียมความรู้เตรียมสุขภาพที่ดีมาทำการสอบเพื่อให้การสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามที่ตัวเองต้องการครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ผู้ปกครองรวมทั้งนักเรียน มีความเชื่อมั่นในมาตรการที่กองทัพเรือโดยโรงเรียนนายเรือ กำหนดในการสอบนะครับ การสอบ เราจะดำเนินการด้วยความรอบคอบ และมีมาตรการที่รัดกุม เพื่อให้การสอบ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และก็ทุกคนมีความปลอดภัยจากโควิด -19 ครับ